ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้เกียรติเป็นประธานพิธีเปิดงานประชุมวิชาการประกันสังคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้หัวข้อ เอส เอส โอ Innovative and Data Driven สามสิบสาม ปีก้าวสู่องค์กรแห่งนวัตกรรมโดยมีนายบุญส่งทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนำคณะให้การต้อนรับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา ณ ห้องเซฟไฟ สองศูนย์สี่ และ สองศูนย์หก อาคาร Impact Forum เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี
ประกันสังคมเราหยุดนิ่งไม่ได้นะครับโดยเฉพาะประกันผู้ประกันตนเราก็มีมากทุกปีแต่ที่สำคัญที่สุดตอนนี้เนี่ยประกันสังคมเรามีกองทุนเกือบ สองจุดสี่ ล้านล้านบาทกองทุนที่ใหญ่ลำดับที่สองของประเทศไทยประกันสังคมเราเองต้องพยายามในการที่จะพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างให้ทันกับเหตุการณ์ที่การที่เรามีการสัมมนาทางวิชาการของประกันสังคมเราต้องการระดมสมองของคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาว่าในปีนี้ที่ผ่านมาเราทำเรื่องอะไรในปีหน้าเราอยากได้อะไรบ้างที่เป็นการพัฒนาและต่อยอดในสิ่งเดิมๆที่มีอยู่ผมคิดว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ
กรุงเทพบริษัท เอ็กซอนโมบิล จำกัดสนับสนุนคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โครงการนำร่องส่งเสริมความรู้พื้นฐานวิชาบริหารธุรกิจการเงินและการบัญชี Language and Accountancy Subsidy แอล เอ เอส Pilot Program เพื่อให้นักศึกษาศิลปศาสตร์ซึ่งมีความรู้ด้านมนุษยศาสตร์และภาษาศาสตร์ที่ดีอยู่แล้วได้เพิ่มทักษะความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับวิชาบริหารธุรกิจการเงินและการบัญชีต่อการทำงานและประกอบอาชีพสายธุรกิจต่อไปในอนาคตในโอกาสนี้นางสุดานินวรสกุลกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็กซอนโมบิล จำกัดได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาจำนวน หนึ่งแสน บาทให้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภาสพงศ์ศรีพิจารณ์คณบดีคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อเร็วๆนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตร เดอะมีเดีย ร่วมพัฒนาหลักสูตรโดยสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดพิธีปฐมนิเทศ เดอะมีเดีย รุ่นที่สี่ สานต่อความสำเร็จจากรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่สอง และสาม ณ โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงเทพ นำโดย ดอกเตอร์ธีรพล มั่นพิริยกุล ผู้อำนวยการหลักสูตร และ ดอกเตอร์บุษบาวงศ์รักศักดิ์ ผู้อำนวยการหลักสูตร โดยได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอก ดอกเตอร์ณัฐธร เพราะสุนทร กรรมการกสทช.ด้านกฎหมายเป็นประธานเปิดงานในพิธีปฐมนิเทศในครั้งนี้ วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้า นาฬิกา ท่านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขาน อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้เกียรติต้อนรับ ดรพีรวัฒน์และดรทัชวินสุรเศรษฐ์ประธานกตตรกทมภาคประชาชน ประธานกตตรบกนหนึ่ง ประธานสภาเขตพระนคร คุณอนุพันธ์ ตู่เดนไม้ คุณประกายฝน น้องมิกกี้พุทธาที่เข้ามาอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ยี่สิบหก ตุลาคม ด้วยบรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเอง ณ บ้านพักย่านวิภาวดี สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก